กลยุทธ์แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ GBP JPY คู่สกุลเงิน GBP JPY เรามองว่าตลาดยังอยู่ในแนวโน้มของเทรนขาลง ดังนั้นเราจะให้ความสำคัญกับโซนแนวต้าน swing high โซนแนวต้านแรกนั้นจะอยู่ที่โซนราคา 198.905 โซนแนวต้านที่ 2 นั้นจะอยู่ที่ราคา 199.842 กลยุทธ์ในการเทรดนั้นเราจะวางคำสั่งในส่วนของ Sell Limit เราจะวาง sell limit ที่ราคา 198.405 SL อยู่ที่ราคา 198.915 TP นั้นอยู่ที่ราคา 195.336 กลยุทธ์วางคำสั่งในส่วนของ sell limit ชุดที่ 2 นั้นอยู่ที่ราคา 199.376 SL อยู่ที่ราคา 199.988 TP อยู่ที่ราคา 195.317 ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง sell ในคู่สกุลเงินของ GBP JPY